พบกับพวกเราสระอาพาไปลอง
สะอาด วันวันไทยเราก็จะไปทำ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 เค้ก
หรือว่าหรือว่าฝั่งนี้ ฝั่งนี้
ขาวๆอ่ะ
ทุกคนแต่ความจริงคือของปิ่นสวยสุด
จริง
สวัสดีค่ะพวกเรา cosmos ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นค่ะ
สวัสดีค่ะ atom ค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ
พบกับพวกเราสระอาพาไปลอง
ทำไมต้องเป็นสระอาดีกว่า
ทำไมต้องเป็นสระอา
ทำไมทำไม
อ่าทำไมต้องเป็นสระอา
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เพราะว่ามันมาจากชื่อจริงของพวกเราสามคนนั่นเองค่ะ มาจากจานิตา
อภิเชีย
อนันตา
อ่าก็คือเอาง่ายๆคือเป็นแบบเหมือนคำลงท้ายสระอามารวมกัน
ใช่ใช่
แล้วก็พาไปลองเนี่ยก็มาจากพวกเรานะคะ อะไรที่ยังไม่เคยทำพวกเราก็จะไปทำให้หมดเลยทุกคนพยายามจะให้หมดเลย
ใช่ ใช่
ทุกคนก็จะได้เห็นคอนเทนต์แบบว่าแปลกใหม่สนุกสนานตื่นเต้นจากพวกเราสามคนนะคะ
ตื่นเต้นอลังการตาการตา
เออแล้วแล้ววันนี้เราทำอะไรวันนี้
วันนี้ทำอะไร
วันนี้อืม
ชมพูตะโกนมาก
ชมพูขนาดนี้ชมพูขนาดนี้ชมพูขนาดนี้
ชูนี้ชูนี้
มันเทศกาลอะไรนะ
อุ้ย
อะไรยัง
ไม่รู้เลย
ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
ไอ้น้อยยังว้าวว้าวว้าววิสาขบูชา
ไปใช่ก็คือวาเลนไทน์อะวาเลนไท
เอากลับเขาเรื่องเขาเรื่องเขาเรื่องไป
ใช่ วันวันไทน์เราก็จะไปทำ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 เค้ก
น์ เผื่อใครคิดไม่ออกว่าวาเลนไทน์เนี่ยจะทำอะไรเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักดีก็เลย เราจะมาเป็นหน่วยกล้าตายละกันในการลองทำครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
หวังว่าวันนี้มันจะออกมาหน้าตาดูได้ เพราะว่าเราก็จะเอาไปให้คนพิเศษ
เออ เอ้ย
อุ๊ย
เออ
ใครนะ
ไปเลยไหม
เอาเลยก็ได้อ๋อเต็ม
อ่ะ
เริ่ม
ตัวมาอยู่แล้ว
เออ
เดี๋ยวพวกเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
go
ไปค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะกำลังจะเริ่มเรียนเลยแบบว่าแย่แน่หนูแย่แน่ เมนูสตรอเบอรี่ shortcake ปิ้ว เริ่มเลยฮะ
อุ้ย
เลยโอเคป่ะ
ทาพิมพ์ ค่ะข้างๆด้วยหมดเลยใช่ไหมคะ
หมดเลย ทาให้ทั่วเลยค่ะ ทาให้ทั่ว
Next station แยกไข่ขาวจากไข่แดง ได้แล้ว รอเพื่อนแป๊บหนึ่ง
อ่าลากช้าๆก็ได้ อันนี้ช้าไปเพิ่มเพิ่มอีกเบอร์หนึ่ง ฮะลองดูเลยค่ะ นี่ค่ะตีให้ขึ้นฟูก่อนแล้วทยอยใส่น้ำตาล
ได้ยินเสียงชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
หรือว่าหรือว่าฝั่งนี้
ฮะ
ฝั่งนี้
ได้ยังเนียนยังงัดยังเลยยังขาวขาว ขาวขาวๆอ่ะขาวขาวๆอ่ะ
นึกว่า โอเค โอเค
คนตรงไข่ คนตรงขาวขาวๆเลยค่ะ เทเดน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  เทไปตรงกลางไม่ต้อง
แป๊กหนึ่ง สองสามสี่โอเค
หมดเลยใช่ไหมคะให้ทั่วเลย
กวนหมายถึงเลย เลยไปเลย
มันเกินขอบไปแล้วอันนี้
ไม่ต้องกดเซ็นเซอร์อยู่ทางด้านข้างจ้า
ทำไมทำไมเร็วจัง หนูอยู่ยะ
คัด เออ ยอมแพ้ มันใช่นี้ป่ะพี่ มันไม่ออก
ฮะ
อ๋อ
อีกอันนึงไม่ต้องกด
เอ้า เมื่อกี้ฉันก็กดใหญ่เลย
ตอนนี้กำลังรอใช่เรามันรอเค้กอบอยู่
ระหว่างนี้
ใช่แล้ว
คือจริงๆวันนี้เราจะมาทำเค้กเพราะว่าใกล้เทศกาล
อ
อ่า
วาเลนไทน์ถูกไหืม
ม
แล้วแน่นอนว่าวาเลนไทน์ขาดการทำอะไรหนึ่งอย่างไม่ได้เลยจริงๆถ้าเรามีคนที่เราแอบชอบเรามีคนที่เราแอบชอบ
ก็คือทำทาน โอ้ย
ก็เลยมี mission มาเป็นโจทย์จากภาพยนตร์ดังฉากเกี่ยวกับการสารภาพรักนะคะแล้วก็
อืม อืมที่แบบทุกคนแบบจดจำ
เออจดจำมากเรื่องแรกนะคะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
อ๋อ อ่
เออเป็นตำ
อ่า
า
นานอันนี้เป็นเป็นตำนานเรื่องที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่อง
เรื่องที่สอง
Friend Zone สุดท้าย
Friend Zone
ไม่อยากจะเป็นเพื่อนเธอแล้ว
จะเป็นซีรีส์ รักฉุดใจนาย
สุดใจ
นายฉุกเฉินก็เดี๋ยวเราจะไปจับฉลากกันนะคะว่าใครจะได้
ฉุกเฉิน
ได้บทไหน
ลองเล่นอันไหน
เออแล้วเล่นแล้วเล่นคู่กับใคร
อ่า แล้วเล่นกับใคร
ได้เวลาซูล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 ุงซุม
ซุม
ซูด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 ู
มา
เราจะใช้การเล่นเกมบันไดงู
เริ่มจากพี่ต้อมนะ
เออ
ใครจะก่อน
จิ้มปินเลย
จริงจริงนิ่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 ง
อืม
น้อง
น้องน้
น้องน้ำ สถานสุดท้ายค่ะพี่อันดาก็จะเป็น
ฉลามชอบงับคุณเนี่ย
ฉลา ม ส่วนผมน่ะขอบคุณค่ะ
ขอโทษ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
ต้องสุ่มด้วยนะคะว่าใครจะไปช่วยเพื่อนเล่นนะ
มีคนเล่นแล้ว อ่
อ่
เป็นบทที่แบบว่า
า
า
เปิดจากน้องก็ได้
ได้ละ
ตาม
เปล่าค่ะอุ๊ย
เปล่าอ้าวคู่กัน
ต่อไปพี่อาดอแล้วกันนะ
ได้เลย
พี่เชิญของน้องน้ำค่ะสุดท้ายพี่ตามเป็นทานตะวันกับฉลาม
ทานตะวันคนสวยอุ้ยได้บทแต่คนสวย
อุ๊ย
อุ๊ย เอาไว้ได้แต่ผู้ชาย
ได้ อ่ะปะปะปะ ชุบไปจำบทนะจำบท
สุด สุด ดึงขึ้น โอเคหนีบไว้หนีบไว้อ่างั้นเอาอ่า
ฮึด โอ้ หนึ่ง
อุ้ย
แล้วทุกคนเวลากลับด้วยอย่างนี้
วางข้างหน้าเนี่ยสิบชิ้น เค้กเราจะตัดได้สิบชิ้นนะคะ
โอ้
ก็เอาอันนี้ออกนะ ได้
อย่านะ
เอาอันนี้
โอเค
เป็นหันได้บางมาก
ไม่เบาเบา
บางลองดูของพี่ครึ่งชิ้น ขอรบกวนใส่ฟิลเตอร์แบบมืออาชีพให้หนูด้วยค่ะ
พี่ดาหนูเจออันยาก ยากันยุงของแท้เลย
เอา
อุ้ยเรียบเลย
แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งค่ะ
งาม
เออตรงมากจริง
ของจริงปะ
สมแล้วที่เป็น
จริง
เรียนหมอ
ไม่เกี่ยวอะไรอ่ะ
หรือเปล่าใช้ skill การใช้มีดเปล่าผ่าตัด
อ๋อนี่ผ่าตัด แน่นอน
หายไปครึ่งก้อน
ได้เนี่ยครบแล้ว ว้าว
เปิดมาหายไปครึ่ง
เออ
เออ
ได้
ก็คือดูออกเลยว่ามันมากลับมาไม่น่าจะมาจบ
ไม่เบี้ยวขนาดนั้น
สู้ๆนะ
ก็หายใจกลุ่ม
จริง เย้
เสร็จแล้ว
อีกหนึ่ง
นุ้ย
น้อยไป เอาค่ะ น้อยน้อยเนี่ยมันไม่พอรอบเค้กไง
สองอันสองอัน ข้างในยังสวยอ่ะ โอ้โห เบอร์นั้นเลยนะเราอะ
ชั่วโมงศิลปะ อุ้ย
หนูวางอย่างนี้ได้เลยไหมเราไม่ได้ใช้ใช่ไหม
อืม
ต้นไม้ต้นใหญ่อันนี้เป็นพุ่มไม้ ต้นไม้แบบขนาดกลาง แต่มันไม่สูงมากเท่าไหร่
ทุกคนแต่ความจริงคือของปิ่นสวยสุด
จริง
ทุกคนขอบคุณคุณครูค่ะสามสองหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ก็เราทำ mission กันเลยไหม
ได้
พี่โชนคะ น้ำมีเรื่องจะบอกพี่โชน คือน้ำชอบพี่โชนมาก ชอบมาสามปีแล้ว
พี่โชนคะ น้ำมีเรื่องจะสารภาพ น้ำชอบพี่โชนมาสามปีแล้ว น้ำทำทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ น้ำไปคัดลำไทยไปเป็นเดอะเมเยอร์ แสดงละครเวที เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่ น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุดและทำมาตั้งนานแล้วคือการบอกกับพี่โชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่โชนค่ะ
เย้
ช็อต feel มาก พี่โชนอะเค้กกับหนูเลยน่ากินกว่ากันค่ะ
อุ้ย ใครก็ได้ช่วยโชนทีค่ะ เก่งมาก
ไปค่ะ
มึงกับกูอะ ถ้าจะไม่เป็นเพื่อนกัน ก็แต่งงานกันไปเลยไหม
มึง กูเลิกกับพี่เทสแล้วนะ
ทำไมอ่ะ พี่เทนมีกิ๊กแล้วเหรอ
เปล่าอะ พี่เทสไม่ได้มีกิ๊ก กูแค่อยากรู้แสงเหนือกับมึงอะ แต่กูมีอะไรจะถามมึงข้อหนึ่ง แล้วกูจะไม่ถามอีก
ถามว่า
มึงกับกูอะ ถ้าจะไม่เป็นเพื่อนกัน ก็แต่งงานกันไปเลยไหมล่ะ
อะไรนะ ไม่ได้ยิน
กูถามว่า มึงนี่นะ ดูเค้กปากนะ
ผมจะไม่หนีพี่อีกแล้ว ที่ผมไม่ใช้พลังอ่ะ เพราะอยากถอยให้พี่เป้ง ผมมันป๊อตเองอ่ะ
แกจะไปไหนก็ไปเถอะ พี่ขอร้องอะ พี่ไม่อยากเห็นหน้าแกแหละ พี่ไม่อยากสับสนแล้วอะ
เขาจะไม่ไปไหนละ ที่เขาไม่ใช้พลังอะเพราะอยากถอยให้พี่เป้ง แล้วก็ทานตะวันไปเก็บบ้างนึงนะคะ เขาจะไม่ไปไหนละ ที่เขาไม่ใช้พลังเพราะอยากถอยให้พี่เป้ง เขามันป๊อตเองอะ พี่จะโกรธจะไล่เขายังไงก็ได้ แต่เขาจะไม่ไปไหนละ เนี่ยเขายังมีพลังอยู่ปกติเหมือนเดิมเลย งั้น แปลว่า พี่ยังรักเขาอยู่ใช่ไหม ที่พี่เคยถามเขาว่าเขารู้สึกไงกับพี่อะ เขาขอให้คำตอบอีกรอบได้ปะ เขาชอบพี่อะ
แล้วเราต้องยังไงอะ เย้ บทสารภาพรักของพวกเราเป็นไงบ้างคะทุกคน
สุดๆไปเลย
ก็วาเลนไทน์ปีนี้นะคะทุกคนสามารถมาทำเค้กไปให้คนที่คุณรักได้นะคะ
ใช่เลย
จะได้เค้กหน้าตาดีแบบนี้นะคะ ถึงแม้คุณจะทำครั้งแรกก็ตามนะคะ
เพราะว่าที่นี่มีคุณครูคอยช่วยทุกขั้นตอน
ใช่
ก็วาเลนไทน์ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ พบเจอแต่ความรักที่ดีๆนะคะ
ดี
ใครอยู่คนเดียวนะคะ ก็อยู่แบบสวยๆเลิศๆเชิดๆนะคะ
ๆว้า
อย่างพวกเราสามคนนะคะ เอ
นี่
เออบอกว่าใครที่อยู่คนเดียวนะคะ
อ
ก็มาเปิดดูคลิปของพวกเราสาม
เอ
อ่
คน
อ
า
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กด กด
subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Cosmos Official แล้วก็ฝากพวกเราสระอา
พาไปลอ
พาไปลองด้วยนะคะ
ง
อี พี หน้าจะพาไปทำอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะว่ารสชาติเป็นไงบ้าง
อร่อยจริงๆ
ไม่ได้ ถือว่าใช้ได้ค่ะ
ทุกคนมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าวันวาเลนไทน์นะคะ จะทำอะไรให้แฟนนะคะทุกคน ไปทำเค้กเชื่อหนู แฟนรักแฟนหลง เพราะมันอร่อย ไปแหละ บ๊ายบาย